เด้อเอา
อ๋อนี่
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เอา
อยู่กับผมช่อง
คนดัง ช่องไร
รถดั้มซิ่งดินระเบิด
เย้ สนอมสนอม
เอ๊ะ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 
<laughs> ดูครับดูการแต่งตัวเขาครับนี่
ผม ก็ติดตามอยู่
นี่
ครับ
กดอะไรไอ้ถ้าถูกใจกดไลค์ไม่ถูกใจกดแชร์
นั่นแหละ
นั่นแหละ จำเอาไว้เด้อสโลแกนของเสียซุน
ชอบให้กดไลค์ใช่กด ชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์
ไม่ใช่ ชอบกดไลค์ไม่ชอบกดแชร์นี่ <laughs> พี่
อ๋อไม่ชอบกดแชร์
โอ้นี่ก็เสื้อลายลูกพี่ก็เสื้อลายไอ้ลูกน้องเขา
มันจะลูกน้องเด่นกว่า
โอ้ดูครับดูยัดในโอ
เรียบ้ร้อยไง
นี่ดาราคนดังจากอะไร
ดารา อันนี้หนุ่มเกาหลี กับกระเป๋าคู่ใจ
เยี่ย
กระเป๋าคู่ใจ
โอ้อาจจะตกหายอ่ะเซ็ตเลยนี่
ไม่หายหรอก
ไม่หายเนาะ มี
แค่ก้าว
โซ่อยู่ เยี่ย สไตล์อะไร อินเทรนอะไรเขาเนี่ย
ก็
โอ้โหดูรองเท้านี่เอาดูการแต่งตัวเขา
ดูการแต่งตัวแบบเรียบร้อยไง
นี่ เรียบร้อยมาก
สไตล์ครับ
โอ้ผ่าน เดี๋ยวเอวชนนั่นเอง โอ้โห โอ้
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 ดูมาเม
ปาบาเอวโอ้ว้าเฮ้ยร้อน เอาเดี๋ยวเข้ารมก่อน นี่มีข้าวหลามมาฝากนี่โอ้แน่นอนอ่ะเอ้ยมาทุกวันเด้อ
เอาละ หนุ่มเกาหลีครับ
มาทุกวันเด้อ
มาทุกวันเลยเหรอครับ
หรือว่าจะมาอยู่ทีมนี้เลยก็ได้ นี่เดี๋ยวซื้อตัวแล้ว <laughs> ว่าเข้ารมก่อนโอ้ฟูนพี่น้อง แซมวิ่งพา นี่คนดังว่า เขาเรียกอะไรกัมพูชา อะ
เอาไปให้
โอ้นี่ให้แล้วเอาคืน
บอสจะเอาไปให้เสียศูนย์
เอาไป โอ้ เนี่ยซื้อของมาฝากแต่มาวิ่งเอาคืน โอ้ ดูกระบอกจารบีเขาพี่น้องตกอยู่นี่ได้ไงอ่ะ เอ้ยเยดูไปเอ้ยเอ็งไปประท้วงเนี่ยชู3 นิ้วเนี่ย
แกเป็นการแดง
<laughs> มานึกว่าจะไปประท้วงไปชู3 นิ้วอะไร โอ้เดี๋ยว ทหารเอาไปนั่นเอง ดูครับมาเนี่ย มาบุกทินเสียซุน โอ้ดูครับเสื้อลายยัดใน รองเท้าเหลือง นี่แซมวิ่งพาคนดังมา เดี๋ยวเขารมก่อน นั่งนี่ดีกว่า ไปแล้วไปแล้ว เนาะ บ่อนี้ก็เหลือนะครับนี่ หนึ่งเจ้าของช่างตีก็เก็บ แล้วก็นี่ของเรา เอารถมาสองคันนะครับแต่ว่าตักคันเดียวอันนี้คือ standby เอาไว้เมื่อวานโอกันอยู่แต่พอเอารถมาอีกคันหนึ่ง พอดีเป๊ะเลยเพราะวิ่งไกลหน่อยนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ของโอ้มานี่ โอ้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 ดูไป อู้ มาเร่งรีบอะไรตอนที่จะมุดดินแล้วพี่น้อง ไอตอนก่อนบอกว่าเหยียบรถหน่อย อ๋อไม่เป็นไร130เราเอาอยู่ โอ้มาแล้วมาแล้ว แม่เดินเคาะทุกคันเลยครับนุ่น ขอสามชาหน่อยขอสามชาหน่อย เย้ แม่เก่าจริงว่ะ มาบุกถิ่นเขาครับนี่เดินเคาะประตูทุกคันเลยครับนุ่น เด็กแซมวิ่ง ตอนนี้เขาป่าทอมครับดินก็อยู่ประมาณใกล้เคียงกัน ของป่าทอมกับของเรานี่ใกล้เคียงกันนะครับดิน วันนี้ของเราก็จะมาทางนี้เยอะอยู่ ถ้ามีที่เทก็น่าจะประมาณ4 วัน 5 วันนี้ก็จบ เอ๊ะน่าจะเป็นข้าวหลามอะไรน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สหรือเปล่าน้องเฟิร์สน้องอะไรนี่แหละ แซมวิ่งเขาชอบแวะไปนะครับนี่ข้าวหลาม ผ่านไปผ่านมานะครับแวะซื้อได้น้องเฟิร์ส เรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอาดูมุมสูงบ้างพี่น้องเมื่อกี้ดูมุมใกล้ๆนี่ได้ระดับหมดแล้ว นี่1 เดือนผ่านไปนะครับเสร็จ เป็นที่เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่เหลือนะครับสำหรับดินถ้าขายออกได้นี่ถ้าเห็นเยอะๆว่าขายไม่ได้นี่ไม่ใช่นะครับพี่น้องนะ ใครที่รอราคาหรือว่ารอดูเชิงชั้นเชิงก่อนนี่ไม่ต้องรอดูนะครับเพราะว่า หมดแน่นอนดินนี่ลุยกันไม่ถึงเดือนเอากะว่าเดือนหนึ่งไป เต็มๆครับทางโน้นก็ตี slope เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือดินนิดๆหน่อยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะจบเกม เห็นว่า6 ล้อจะมาขอดินเนี่ย30 เที่ยวนะไม่เห็นมานะครับไม่เห็นมาเลย เอาหายแม็กซิจวด ขึ้นบอขึ้นบอ ไปแล้วเทตรงไหนเนาะแม็กซิจวดนี่ไปเร็วมาเร็วเหมือนกันนะ ไปวิ่งกันแน่นอนครับพี่น้อง ช่วงนี้ใครมีงานก็ถือว่าโอเคย่าขึ้นไปบนไมโครเลยนะ ยี่เขาไปเยี่ยมอาจารย์สนก็บอกว่าไปเยี่ยมอาจารย์สน นู่น <laughs> เก๋าจริงว่ะ โดนยัดใน เอามาอยู่ด้วยบ่นี่ แซมวิ่งพามาครับวันนี้ ส่วนเจ้าที่เด็ดเราก็ยังไม่ได้ขยับนะครับเพราะว่ารถวันนี้ พอดีครับพอดีวนรอก็แค่คันเดียว ก็เลยตักคันเดียวพอเซฟน้ำมันนะครับน้ำมันก็ตกไปลิตรละ30ว่าอาจารย์โสนใส่ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยวะ โน่อาจารย์โสนแกล้งแล้ว <laughs> เอาโดดแกล้แล้ว <laughs> เวียนหัวแล้วพี่น้อง เอาขลำไปฝากลูกพี่เขา โอ้หล่อจริงๆอ่ะคันสีน้ำเงินนี่อ้าวเฮ้ยซีรีส์รีบลง เอ้ นี่ ซีรีส์500มีสองคันครับซีรีส์ มีสองคันคู่แฝดร้อนเหมือนกัน นี่ เหยียบเลยเหยียบเลยน้อง มิตรเหยียบไม่หมดนี่ไปรีแมปมาเมื่อตะกี้เองโชว์หน่อยสิ ปืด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  โอ้น่าจะแรงนานนะพี่น้องนะลมอย่างเงี้ยไม่ตกแน่นอน ฝนไม่ตกแน่นอนเพราะว่าลมมันแรง แต่ถ้าไม่มีลมนี่ อากาศแบบร้อนอบอ้าวนี่ น่าจะมาแน่นอนเรื่องฝน แต่นี่ก็ถือว่าถ้าให้เราทำงานได้คล่องได้แคล่วอยู่ ขอบคุณนะครับคนฟ้าที่เป็นใจให้ ใครมีงานวิ่งช่วงนี้ก็ถือว่า โอ้โชคดีมากๆ เพราะว่าหลายทีมหลายอะไรก็น่าจะจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้นิดๆหน่อยๆแต่ก็ได้ลูกน้องได้ทำงานนะครับ ได้แบ่งๆกันใช้ไป เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ยับเยิน น้ำมันนะครับแตะเกือบจะแตะแล้ว30 บาท ต่อลิตร นี่ก็เสี่ยงในการขาดทุนเหลือเกิน แต่อาชีพอย่างเราก็ต้องลุยกันต่อนะพี่น้องนะ ฝนจะตกแดดจะออกน้ำมันจะขึ้นจะลงยังไงเราก็ต้องสู้กันต่อ เพราะมันเป็นเส้นทางชีวิตที่เราเลือกเดิน เดี๋ยวนี้ก็เสียหกนะครับ ไมโครก็จอดแล้ว จอดเป็นเดือนแล้ว นี่ก็เอารถดำมาวิ่งด้วยกัน นี่แหละครับทีมงานมีอะไรก็แบ่งปันกันโอ้โนโนเขมรกับผู้ชายเจอแล้วเจอแล้วเจอเสียหกเล่นงานนี้แล้ว เมื่อกี้อาจารย์สนเล่นงาน เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย นี่ ดูมุมสูงครับไม่ต้องใช้โดรนนะครับนี่ ใช้มุมสูงเอา สวัสดีครับผม